เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire กันอีก เช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมกล่องสุ่มโทเค็นนะครับกางเกงช้างนะครับทุกคนสำหรับในวันนี้เราจะมาเป็นวัยรุ่นกางเกงช้างกันนะครับทุกคน สำหรับกิจกรรมนี้นะครับอยู่ในร้านค้านะครับทุกคนเป็นกล่องสุ่มโทเค็นกล่องละ25เพชรนะครับกางเกงช้างคู่ใจนะครับใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะครับทุกคนกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่3เมษายนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีกางเกงช้างอยู่ในกล่องนะครับกล่องละ25เพชรสำหรับใครที่ดวงซวยก็จะได้เป็นโทเค็นไปนะครับสามารถนำโทเค็นมาแลกของรางวัลได้นะครับกางเกงช้างอยู่ที่85โทเค็นนะครับทุกคนแล้วก็มีใบหน้าทาแป้งนะครับแล้วก็เสื้อช้างแล้วก็กล่องสุ่มอะไรไม่รู้นะครับแต่สำหรับกิจกรรมนี้นะครับมีให้คนที่แบบว่าคิดว่าตัวเองดวงซวยนะครับสามารถมาซื้อกางเกงช้างได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องสุ่มนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับกางเกงช้างนะครับยอดนิยมอยู่ที่555เพชรนะครับใครที่ไม่มั่นใจในดวงตัวเองก็สามารถมาซื้อได้ดูดิโคตรสวยดูใส่กับกล้ามทองผมขาวโคตรเฟี้ยวใส่กับผู้ชายก็ได้ใส่กับผู้หญิงก็ดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองมาสุ่มให้คนดูดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสัก10กล่องนะครับเดี๋ยวถ้าผมไม่ได้10กล่องนี้นะครับผมก็จะไปซื้อเอาเลยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจดวงตัวเองเหมือนกันนะครับเพราะว่าซื้อมันก็ค่อนข้างถูกอยู่ที่555เพชรนะครับตัวนี้นะครับเปิดไปเลยนะครับ10กล่อง225เพชรกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับคนดูไปเปิดกัน10กล่องไป เฮ้ย ได้25ดอกเลย ฮะ ได้25ดอก คนดูผมเปิดทีเดียว10กล่องได้25ดอกนะครับคนดู ผมก็คิดว่าดวงน่าจะไม่ดีนะครับก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้นะผมก็ซื้อไปเลย5เนี่ยลดราคาด้วยนะครับทุกคนอยู่ที่455เพชรนะครับไม่ถึง500เพชรนะก็ซื้อยังไงให้คุ้มนะครับก็ใช้ส่วนลดนะครับอยู่ที่455เพชรนะครับสำหรับกางเกงช้างนะครับกดสวมใส่ไปเลยนะครับค่อนข้างจะสวยนะครับคนดูดูเฟี้ยวปะโคตรเฟี้ยวนะครับผู้ชายก็ใส่ได้นะครับผมมองว่าสวยมากกางเกงนี้นะครับก็ใครนะครับสุ่มกล่องแล้วหมดกี่เพชรกันบ้างคอมเมนต์บอกกันได้หรือใครซื้อเลยก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ